เอายังอ่ะ เอาแล้วเนาะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องเกษตรกล้าพาลุย วันนี้ไม่รู้จะลุยแล้วไปลุย Food Vegetable ร้านน้อง เอ้ยไม่ใช่บ้านน้อง น้องพิงค์ที่รู้จักกันพอดีน้องเขาซื้อมา วันนี้ผมจะมารีวิว สรุปไอ้ผักกรอบเนี่ยมันรสชาติเป็นไง วันนี้ ให้ชิมแล้ว คือ เอาเรื่องจริงป่ะ จืดๆอันนี้เขาบอกว่ามันอาจจะไม่อร่อยพอเขาเปิดแล้ว เขาเพิ่งแกะถุงใหม่ให้เต็มเต็มเลยเนี่ย เต็มเต็มเลยครับ ใครที่อยากจะกินผักอบกรอบเลยเนี่ยใครไหนก็ช่างเถอะให้เป็นผักอบกรอบอ่ะแต่เนี้ย มีขายที่ตลาดนัด ซื้อมาถุงเท่าไหร่บิง
89 บาท
89 บาท ถุงละ 89 บาท เลห่อละ20 30อย่าไปกินมัน เราต้องกินของมีคุณภาพ กินของนี่เป็นของดี มีทั้งพุทราจีน มีอะไรบ้างนะพิง
มีแครอทบีทรูทกระเจี๊ยบ
แครอทบีทรูทกระเจี๊ยบ
มันม่วง
ขนุน
มีกล้วยด้วยไหมเนี่ย
กล้วย
กล้วย
มีกล้วยด้วย
เห็ดหอม
เห็ดหอมด้วย อ่ะ เราเริ่มกันที่กล้วย
กล้วย กล้วยอร่อย หนูสำหรับหนูนะ
กล้วยเนี่ย
เหมือนกล้วย
เคยกินกล้วยทอดไหม กล้วยทอดอ่ะ ไอ้กล้วยทอดเขาเรียกอะไร กล้วยแขกเหรอ ที่มันงอมๆแล้วเอาไปทอดอ่ะ
อ๋อกล้วยแขก
คุณจะได้ความรู้สึกที่มันกรอบแบบผักกรอบ แต่ว่าคุณจะได้รสชาติของกล้วยงอมๆอ่ะ อันนี้อร่อย อมเปรี้ยวอมหวาน
อืมแต่อร่อยจริง
โอ้โห นี่ยาวไป ไอเนี่ย
มันม่วง
มันม่วง มันมั่ว มันม่วงไอ้มันม่วง มันม่วงก็เหมือนมัน
มันแข็ง
แต่มันกรอบ
เพราะว่ามันแข็งไป
พิง คนที่ฟันไม่ดี เป็นไง รู้สึกว่ามัน
แข็ง
แข็ง
แข็งไป นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย พิง
แครอท
อันนี้คือแครอทขอโทษท่านผู้ชมทุเรศมากเลย อะไรเนี่ย ไอ้นี่ร่วง ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้อะไรนะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ อร่อย
เคย ใครเคยเอา ไอ้อะไรที่แต่งหน้าของแม่ สมัยเด็กๆอะมาเล่นไหมที่เขียนตาเขียนแก้มอะ กินแบบนั้นอะ อัน
เดี๋ยว
นี้ถ้าคนชอบกินแครอท
เดี๋ยวบริษัทมาด่า <laughs>
มันก็ไม่เหมือนแครอทอ่ะ
ใช่
บริษัทบอกแทนที่จะรีวิวให้มันอร่อย
อันนี้คือจินตนาการของคนไง
อืม
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ทำไมในรีวิวมันดูน่ากินจังวะ
อืมใช่ คิด
กรอบหน้าตา
อยากลองใช่ไหม
พุทราจีน
สวยงาม
ดูหน้าตาในแข็งอย่างเงี้ย จะดูนะว่าเป็นไง ก็แข็งละ
เคี้ยวไม่เข้า
นี่ผมกัดนะผมไม่โดนมือนะจะบอกว่าถ้าคุณจะกินนะในช่วงโควิดต้องฟันดี1 2นะห้ามกินแล้วมือไปล้วงนะเนี่ย ผมกิน เดี๋ยวผมไปล้างมือ ก่อน ไอ้นี่ดี ถ้าคนชอบกินแบบเหนียวเหนียว หอมพุทราเหมือนเรากิน อะไรนะที่มันใส่พุทราจีน
โอทึงเหรอ
โตถึงหรือว่าบวยเกี้ย
โบเกียะ
บวยเกี้ย
อืม
ได้อารมณ์เหมือนกินพุทราในบวยเกี้ยแหละเพราะมันเป็นพุทรา หวานน้อยๆ สำหรับคนรักสุขภาพอันนี้ดีเดี๋ยวมาไปล้างมือ มีกระเจี๊ยบอีกเหรอ
กระเจี๊ยบขนุน
ไหน
เจี๊ยบ
นั่นไงเป็นฝักเลย
เขียวๆอ่ะ
กระเจี๊ยบนะ อย่างนี้นะ
พี่ปอไม่กินกระเจี๊ยบเหรอ
กรอบ กรอบ
ใช้ได้อยู่นะกระเจี๊ยบ
อันนี้ดี ถ้าไม่คิดอะไรมากอารมณ์คล้ายๆกับ กลิ่นรสชาติจะติดอยู่ในปากมันจะเหมือนกับกินสาหร่ายทะเลแต่มันกรอบ แต่เข้าไปเนี่ยจะจืดก่อนแล้วก็กรอบๆกินเพลินๆ ไอ้นี่ถ้ามันทำกระเจี๊ยบอย่างเดียวเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วอะไรกว่าพิง พี่ยังไม่กินเลยนะ
เห็ดหอมเห็ดหอม เห็ดหอมดูล่างๆมีไหมเห็ดหอมมาลึกๆอ่ะ
สีอะไรสีน้ำตาล
ดอกเห็ดหอมอ่ะ
เป็นดอกเลยปะมีปะ
ดอกเล็ก
พิงมาล้วงทีปะพิงล้วงให้ทีดิ นี่
มีไหม
ๆเดี๋ยวแป๊บนะ
เขาซื้อนะครับน้องเขาซื้อแต่ผมรีวิว
เจอไหม
ไอเนี่ย
พิงล้วงเลย
ไอมันขาวยังไอมันสีขาวอ่ะ
ไหนคือมันขาว
แท่งขาวๆอ่ะเหมือนเลอ่ะ
นี่ขนุน นี่ขนุนป่ะ
อ่ะขนุนขนุนขนุนก่อน
ขนุนขนุน มันจะมีกลิ่นแบบคือทุกชิ้นจะ มีกลิ่นเหมือนกันคือมันกลิ่นออกเค็มแต่ว่ารสชาติมันจะไม่ค่อยเค็มแล้วก็เหมือนใส่พริกอะไรนิดหน่อยแต่ก็ไม่รู้สึกพริก
เห็ดหอมไม่มีเห็ดหอม
ไม่มีเห็ดหอม
เออ แปลกใจ
แปลกใจต้องเท
ขนม
ปกติมีเห็ดหอมมาให้นะ
อืม
นี่ไง
นี่ไงพี่ปอ
เอ้า นี่นี่นี่ดอกเห็ดนี่
ใครเคยกินเดี๋ยวก่อน เอาวางก่อนนะ ใครเคยกิน ขนุนทอดกรอบอะ ไอเนี่ยมันเหมือนแบบขนุนหนาๆแล้วมาอบอะแล้วมันแห้งพอมันกินแล้วมันหวานอร่อย กินแล้วกินเพลินไอเนี่ยกินตายเลยกินสู้ตายเลย มีเท่าไหร่ก็กินหมด ถ้าคนชอบกินแบบติดหวานนิดนึงแล้วก็
เห็ดหอม
เห็ดหอม
ถุง89เลยนะเว้ยไม่มีใครกินเลย
แต่มันมีหลายราคามั้ง
อืม
ไอ้ถุงไซส์เล็ก
มีถุงละ100ก็มีถุงใหญ่
ใช่
มีถุงละร้อยก็มีถุงใหญ่ก็มีอะไรเงี้ย
อืมถุงใหญ่ขึ้นใช่
เห็ดหอมกินแล้วไม่รู้สึกอะไรอ่ะก็รู้สึกว่าก็กรอบๆอร่อยดีเพลินๆเหมือน กินอะไรไม่ไหม้อ่ะนิดนึงอ่ะ
มีอะไรอีกวะ
คือมัน ตัวกลิ่นเห็ดอ่ะมันยากอยู่แล้วเพราะว่าตัวมันเองกลิ่นมันน้อยไง
หมดแล้วมั้ง
เนี่ยเดี๋ยวลองชิ้นนี้มีหลายชิ้นนี่ก็มี
ใช่
อืม
ลองดูมันมีอะไรบ้าง
แต่ดูรูปร่างก็น่ากินอยู่นะ
ใช่
แต่อร่อยนะใช่เห็ดหอมอร่อยนะ
ไม่ลองอะไรอยู่
อร่อย
จริงเหรอ
จริง
ไปโดนชิ้นที่มันเป็นแบบโดนน้ำมันอ่ะเหมือนมันอมน้ำมันไว้อ่ะจะมัน
อืม
มันอร่อย
แล้วมันจะกินแบบ
เขาบอกเห็ดหอมไม่กล้ากินอร่อยใช้ได้
อร่อยเพลินเพลินมากก็ครบแล้วเนอะ
จบละ
บีทรูท
ไหนคือบีทรูทไหนจิ้มดิ
บีฟดูดิ
ใช่ปะ
ในแง่นี้มันม่วง
ไม่ใช่ไอ้เขียวๆเนี่ยไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยเห็น
สีนี่ สีชมพูนี่สีชมพู
นี่มัน
ใช่ใช่บีทรูท
บีทรูท หรือบีทรูทหรือบีทรูทไม่รู้กูเกน มันมีกลิ่นอะกลิ่นเหม็นเขียวขึ้นมาก่อน
ลองดูใหม่ดู
แล้วพอกินเข้าไปปุ๊บ มันจะหวานหวาน มัน เพลินๆถ้ากินบีทรูทเนี่ยแนะนำว่าพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ย กิน
ไอ้นี่อะไรอะ
ไอ้เหลืองๆเนี่ย
ไม่รู้
กินเหลืองๆเนี่ยตามเลย
ไม่รู้เลย
แตงกวาป่ะ
ไม่รู้อ่ะมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
นี่ คืออะไรเหมือนแตงกวาญี่ปุ่นป่ะ
เนี่ยไอเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้จัก
เนี่ย
อันเนี้ย ไม่รู้จักมันคืออะไรไม่รู้
นะ
บีทรูทพอกินไปแล้วปุ๊บน้ำมันอ่ะมันจะไปจับอยู่ตรงเพดานอ่ะมันจะทำให้นัว นัวขึ้นเวลามันไปกินกับอย่างอื่นอ่ะมันก็อร่อยขึ้น ไอ้นี่อะไรไม่รู้แต่อมน้ำมัน ที่บอกอมน้ำมันแล้วก็จะแบบ ติดเค็มนิดนึงถ้าคนชอบกินเค็มอ่ะ
สรุปเขาเอาไป
อันนี้เผือกวะ
เผือก
อบหรือเอาไปทอดอ่ะ
อบมันอบนะ
เผือก
มันเหมือนเอาไปทอดเหมือนกันนะ
ผัก ผักอบมันว่างั้นอะ
อืม มีน้ำมัน
คงจะอบแล้วก็ทอดป่ะ
คือโอเค เก็บใส่ถุงยังเก่า
ครบยัง
ทิ้งเดี๋ยวหกอ่ะทิ้งตักเถอะเดี๋ยวเสียดายของ
อืม
สรุปโดยรวมคือว่า
ใส่เกลือหน่อย
ไอ้บิ๊กไอ้ที่บอกว่าอบอ่ะคือกินแล้วความรู้สึกมันมีน้ำมันเหมือนกับว่า เอาไปทอดอ่ะแล้วใช้เครื่องสลัดน้ำมันอ่ะเขาจะมีเครื่องสลัดน้ำมันอ่ะจากที่ผมพอรู้อ่ะนะก็ไม่ได้เก่ง เหมือนเขาจะ สลัดออกอ่ะแล้วก็พอซีลปุ๊บมันก็จะเก็บความกรอบได้นานมันไม่ใช่แบบผักอบแห้งแบบจนไม่มีรสชาติหรืออาจจะมีความมันจากตัวอื่นมาเปล่าไม่รู้อ่ะ
อืมคล้ายๆผักทอดอ่ะมันมีน้ำมัน
มันเหมือนผักทอดจริงๆแต่ว่าพอเขาแบบสลัดด้วยเครื่องสลัดน้ำมันอ่ะ ไปความเร็วสูงอะไรไม่รู้อ่ะเคยได้ยินอยู่ มันก็ จะกรอบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ซีลปิด
อืม
แต่ให้อร่อย ผมแนะนำเลยอันเนี้ยคือ ที่กินอยู่นะ
ใส่ เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหน พิงกี้ใส่ดิพิงกี้ใส่ก็ดูสิ พิงกี้บอกกูยังตักไม่เสร็จเลยมึงก็ยุ่งกับกูจังเลย
ไปไปไป ไอ อะไรนะ
อย่างเงี้ย
บางอันก็มีถั่วฝักยาวนะบางยี่ห้ออะ
เกลือป่น
อย่างเงี้ยเลย
อืม
ถ้าจะกินแบบแก้มเหล้า กินเอาแก้มเหล้ากินเอาสนุกกินกับเพื่อนกินกับเด็กใส่เนี่ยประมาณปลายช้อนเนี่ยไปให้เขาดูอ่ะ เนี่ยใส่เลย
ใส่เยอะ
ใส่ไปเลย เพราะเมื่อกี้น้องใส่แค่นี้แหละแต่ว่า เรากินรสจัดนิดนึง โอเค เสร็จแล้วก็ อุ๊ย
อุ้ย
โอ้
ปิดไม่สนิทอะ
โอ้ยทุเรศมาก
จะฟาด
มันเมื่อกี้ ตอนปิดเขย่าโอเคนะ
มันไม่อร่อยใช่ไหมเลยทำแบบนี้
โอ้โหเกลือนเลยเกลือนเลย
โจ้ ฟาด
นี่เอาไว้ยังก็
จับปากถุงไว้
โอ้ยเหลือน้อยเลยอะ
เออมีเห็ดหอมด้วย
แล้วเกลือแม่งใส่หน้าเลยอะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็กินอะ อันนี้คือดีเลยครับ รสชาติโอเคเลย แต่เกลือเต็มหน้าตอนเนี้ย
ไปล้างหน้าก่อน
ต้องแกะแล้วกินให้หมดเลยด้วยนะอันนี้คือเพิ่งเปิดไว้กี่วันนะวันเดียว
โอ้ไม่ใช่วันเดียวละ
กี่วันอ่ะ
เป็นอาทิตย์แล้ว
อันนี้ถุงเดิมอันเมื่อกี้ที่ชิมมาถุงใหม่มันก็เปิดไปอาทิตย์พอเปิดไปอาทิตย์ปุ๊บ
เหนียวเหนียว
เหนียวอยู่แล้วโดนลม
แค่วันเดียวแค่วันเดียวก็เหนียวแล้ว
รสชาติ ก็ไม่เหมือนเดิมแต่ว่า
แกะ แกะวันเนี้ยพรุ่งนี้จะกินก็เริ่ม
ถ้าถามผมนะผมว่า เหนียวเหนียวหน่อยอร่อยดี ก็ ประมาณนี้กับผักอบกรอบอะที่ใครอยากกินกันอะ
บอกว่าฟันไม่ดีห้ามซื้อนะบอกเลย
เขาฟันไม่ดีอะห้ามซื้อเขาบอกอะ เลยนะ แล้วก็ ราคาอะไรนะ89อ่ะ
มีหลายราคานะ
คือบอกเลยว่าเนี่ยกินอ่ะถ้ามองว่ากินเล่นกินสนุกเอาฮาเอามันเนี่ย แล้วก็ได้ผักด้วย ก็โอเคก็พอรับได้89เพราะกินแล้วเนี่ยไม่กี่ชิ้นเองอิ่มเลยอะ ถ้ากินเลซองหนึ่ง40-50 บาทไม่อิ่มนะไอ้นี่กินแล้วยังรู้สึกว่าอาจจะได้ประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยอ่ะเขากินแล้วแบบเพลิน แล้วเพื่อนแบบสนุกไปด้วยเพราะเพื่อนก็ไม่เคยกินไงอันนี้ก็น่าจะดี
กิน
สำหรับเด็ก
กินไปขำไป
ที่แบบว่าหัดกินผักเอากรอบๆอย่างเงี้ยเขาไม่กินแน่แต่ว่าลูกพิงกินไหม ลูกสาวเขาก็ไม่กินนะคนที่ซื้อก็ไม่กินนะครับ แต่ว่ามีน้องๆเล็กๆอ่ะ กินกัน
หลานหลานก็ไม่กินมันกัดชิ้นหนึ่งมันจะโยนทิ้งเลย
แต่เนี้ย เนี่ยจะได้ไม่ต้องสงสัยใครที่ยังไม่ซื้อมากินนะ ผมบอกเลยนะว่าโดยรวมนะก็คือ ก็เหมือนของทอดตลาดน้ำมันอะ รสชาติก็ตามผักชนิดของมันอะแต่ว่าที่แบบ ดูว่ามันเลวร้ายไหมไม่เลวร้ายกับราคา89ผมมองว่าคุ้ม ไม่แพงแล้วก็กินได้หลายมื้อเพราะว่าถ้ากินหมดเนี่ยสงสัยไม่ได้กินข้าว คงแน่นน่ะมันอืดเลยนะ
อิ่มอิ่ม ใช่อิ่ม
แล้วก็แบบว่ามันคงไม่ใช่อาหารลดความอ้วนหรอกแต่ว่าถ้าถามผมนะผมมองว่ามันเป็นอาหารที่แคลอรี่อาจจะแบบ ไม่ได้ต่ำแต่ว่ามันก็แบบกินแล้วอิ่มดีกว่าไปกินพวกหมูพวกไก่เนาะเพราะมันเป็นผักก็ได้อยู่ครับท่านใดที่กินตัวนี้มันเป็น ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเป็นของจีนซื้อตลาดอ่ะเขียนเลย Fruit Vegetable เนาะ Integrated Fruit and Vegetable เขาบอกเลย นะครับอย่างอื่นอ่านไม่ออกเลยนะครับภาษาแบบ คือรู้เลยนะครับมาจากไหน ก็คงของที่จีนเขาแหละ ก็แค่นี้แล้วก็เดี๋ยววันหลังมีอะไรเนี่ยผมเจออะไรดีๆก็จะมาลองรีวิว ให้ฟังนะแต่ว่าวันนี้
ขนม
ตามพื้นบ้านเลยครับสรุปแล้วเนี่ย
ไอ้อะไรก็
ถ้ากินในนี่เดี๋ยวผมกินกล้วยไข่ก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเกษตรกล้าพาลุยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ